อันนี้จะเป็นเฟอร์บี้ 2012 น่าจะใช่ เป็นสองสีแบบเป็นสีเทาหูฟ้าเนาะ ให้ดูตำหนินะ คือตัวนี้จะมีสภาพการใช้งานก็มีตำหนิด้วย แต่ว่าการใช้งานปกติก็คือตรงนี้อาจจะแบบ ฝุ่นอาจจะยังเลอะอยู่อะไรแบบนี้ แต่คือเราช่วยทำความสะอาด เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้ส่งแบบสกปรกมากมากไปนะ ก็ถ้าเกิดลูกค้ายังไงก็ไปทำความสะอาดเพิ่มอีกอย่างเงี้ย พยายามให้ลูกค้าได้ตัวที่สวยที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกมันอาจจะมาสภาพแบบไม่ค่อยสวย แต่เราก็พยายามแล้วอะลูกค้า อุ้ย นี่นะคะ รองฐานก็ มีนิดหน่อย โอเค อันนี้นะฝา พวกตำหนินี้ถ่ายให้ลูกค้าดูเรียบร้อยแล้วนะ ในรายการสินค้านะ บางอันก็จะแบบ ถ้ามันไม่ได้สวยมากแบบ 100% อย่างเงี้ย 99% 100% อย่างเงี้ย เราก็จะ ลงที่รายการสินค้าให้ดู อันนี้ใช้ถ่าน 2A สีก้อนนะคะ ใส่เข้าไป ถ้ามันสวยเราก็จะไม่ค่อยลงอะบางทีอะ ใส่แบบนี้แล้วก็ปิดนะ เห็นไหมปิด นี่ ขยับ มีเสียงขยับเห็นปะ เห็นไหมมีตาสวยปกติเลยนะ ใส่กิ๊กเลยนะ
OMG.
อันนี้ให้ดูว่าหูไม่ได้หลุดนะ
Really?
เห็นไหม เทสทุกอย่าง
Wow. Baby. Lemon. Yeah.
แล้วก็ไขน็อต ไขน็อต
K A Y. Blah blah blah.
เฮ้ย เห็นไหม
Blah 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 blah. Daco. Ka. Blah blah blah. Kunito. Blah. Blah blah blah. Blah. Blah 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 blah. Blah. Blah blah blah.
โอเคค่ะ เทสตามนี้นะ ไม่เทสเยอะ
Baby.
ขยับปกตินะ
Daco. Ka. Blah blah
มีเสียงขยับปกติดูตา เราจะแพ็คแล้วนะ ประมาณนี้นะ โอ้ยเปื้อนว่ะ ขอแบบนึง บายลูก ใส่ฝาไปแล้วนะ ตัวนี้ห่อหนามาก เอาไปเลยค่ะ เอาโกโก้ทั้งแพ็คไปเลยค่ะ ยังหนา เพราะว่าขนส่งเขาแบบ บางทีมันทับไง บางทีมันทับ บางทีมัน มีการโยน มีการอะไรเงี้ย มีอยู่แล้วแหละ ลองไปดูนะว่าปกติขนส่งเขาโยนอยู่ไหน ซึ่งกล่องอะข้างนอกอะอาจจะสภาพดีอยู่ แต่ข้างในอะพอมันกึกกึกกึกอย่างเงี้ย ถึงแม้เราจะอัดไปแน่นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสเนาะ นั่นแหละ ก็เกิดจากการโยนการทับแบบหนักๆอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่ค่อยอ่านกล่องพัสดุไง ทำให้ของเราเสียหายได้ ซึ่งของเราก็ส่งไปปกตินะ เราก็เทสให้ดูทุกครั้งเห็นปะ ทุกอันเลย มันเลื่อนว่ะแป๊บ แพ็คไปแพ็คมาแพ็คหนา มันแบบ ใหญ่ กลายเป็นแบบ ยาวมากกว่ากล่องอะไรเงี้ย เมื่อกี้ก็ คิดว่ามันสั้น เฮ้ย ได้เว้ย คือที่จริงกล่องใหญ่มากนะ อันนี้เรา ตัดกล่องเพื่อให้มันเท่าด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะครกๆใช่ไหม และเพื่อให้มันหนาด้วย มันมีหลายเหตุผลเนาะ ลูกค้านี่มันปูดนิดนึงเพราะว่าเรายัดบับเบิ้ลหนามากนะเมื่อกี้เราม้วนเยอะมาก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะแปะนี่ปกติเราจะแปะพวก กันกระแทกอะ นี่เราก็จะแปะแบบนี้ ทุกกล่องนะลูกค้าจะเจอแบบไอ้พวกกันกระแทกอะไรเงี้ยทุกกล่อง แปะทุกอัน ประมาณนี้นะลูกค้า แปะหลายๆหน้าด้วย คือ ระวังของนะดู โอเคนะลูกค้าให้ดูตามนี้เดี๋ยวแพ็คเพิ่ม